สวัสดีครับเอวีทีโคตรดินครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับโอ้ห่างหายจากเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเพิ่งไปโดนพี่น้อง แต่มาวันนี้สิมานึ่งปลาดุกพี่น้องเนี่ย ไอ้สูตรมักสูตรหยังผมก็เฮ็ด ลงคลิปไปเบิ่งแล้วครับคนเบิ่งก็ประมาณห้าพันเกือบหกพันแล้วล่ะคลิปที่เฮ็ดหมักปลาดุกนึ่งแซ่บๆนี่ให้ไปเบิ่ง ใส่หลายจักหน่อยแต่แซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็คิดอยากกินนึ่งปลาดุกพี่น้องก็เลยไปหาซื้อเห็ดซื้อกะหล่ำมา ได้ปลาดุกมาสี่ตัวพี่น้อง ปลาดุกมาสี่ตัวครับผักอีตูเนี่ย ก็งบบ่หลายครับลงทุนร้อยกว่าบาทครับ ก็ถือว่า เก็บไปกินได้ หลายคาบอยู่พี่น้องปลาดุกสี่ตัวนี่ก็มื้อแลงก็สิกินประมาณตัวสองตัวเนี่ย อีกสองตัวนึงก็ไว้ให้ผู้เฒ่าห่อไปกินเฮ็ดงานพี่น้อง ก็สูตรมัก ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าได้เลยครับไอ้มื้อนี้สิบ่ได้ มักให้พี่น้องเบิ่งหลายก็สิบอกสูตรมักคร่าวๆว่าใส่หยังแหน่ก็สิใส่ รสดีแหน่เกลือแหน่ น้ำปลาแดกแหน่ ผงนัว น้ำมันหอย เนี่ย ประมาณนี้พี่น้องคลุกเข้าขยำขยำให้เข้านั่นล่ะมักถิ่มไว้จัก ยี่สิบสามสิบนาทีก็ได้กันผู้ใดฟ้าวก็คลุกดีๆกันหนึ่งเลยก็ได้พี่น้องแซ่บคือกัน อ่า เดี๋ยวติดตามตอนหนึ่งละหน้าตาสีสันมันสิออกมาเป็นแบบจังใดพี่น้องก็สิเอาใส่ซึ่งว่างใส่จานละหนึ่ง ติดตามตอนต่อไปครับผม กันขึ้นจากก็ลองไปหาเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้อง รับรองแซ่บแน่นอน เนี่ยพี่น้อง จัดลงซึ่งก็สิประมาณนี้พี่น้อง วิธีว่างเขาก็ว่าง ไอ้สลับหัวหางกันครับพี่น้องมันจังว่างครบ ว่างจานได้ครบกันเขาว่าง แนวเดียวกันนี่ปลาดุกมันสิ เออ บ่เสมอกันครับเพราะว่าเดี๋ยวหัวมันสิบานออกจังซี่ครับมันใส่จานยาก กันว่างจังซี่ก็เป็นแนวเดียวกันก็สินึ่งง่ายพี่น้อง ผักใส่เขาก็สิมีกะหล่ำครับกับเห็ดนี่เห็ดก็ คั่นๆใส่รสดีผงชูรสกับเกลือจักหน่อยพี่น้องเนี่ยเอาไว้ข้างๆสุกมากก็ แซ่บแล้วพี่น้องวันนี้บันเทิงแท้มื้อแลงกินข้าวหลายๆอ่ะติดตามตอนต่อไปพี่น้องเดี๋ยว เอ้ปิดฝาหนึ่งก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกอีกเที่ยนึงครับ โอ้พี่น้อง ต้องได้เปิดแฟลชครับคุณนะเห็นปะ หมอฟดโบบาโบบาเลย เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาสีสันหนึ่งปลาเฮา ว่าสิเป็นตาแซ่บบ่หมื้อแลงอู้ยเปิดเมฆ โอ้ไอน้ำจนล้น ขึ้นมาใส่ผักเลยครับพี่น้องสุกเร็วขนาดเนี่ยครับหน้าตาสีสันก็ประมาณนี้พี่น้องเป็นยังไง กันคิดอยากก็ลองไปหาเห็ดกินลองลองเบิ่งนะครับง่ายๆครับหนึ่งปลาดุก ไอ้คันมักว่าเป็นก็ย้อนเข้าไปเบิ่งคลิป เก่าที่ผมเฮ็ดไว้ครับตัวนี้คนก็เบิ่งหลายละ ห้าพันกว่าเกือบหกพันวิวแล้วครับ ลองย้อนไปเบิ่งครับ อ่าฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ อ่าอันนี้ก็สุกแล้วพี่น้องต่อไปสิหนึ่งเข่าได้บัดนี้นี่ครับเข่าเตรียมไว้แล้ว เออปลาดุกเข้าก็สุกแล้วครับพี่น้อง มาเด้อกินข้าวแดงกันพี่น้อง ข้าวสุกแล้วก็ได้เวลาบรรเลง กินข้าวแลงพี่น้องทุ่มกว่าแล้ว ไว้พอกันคลิปหน้าครับผม เนี่ยถิ่มล่ากันด้วยนะตาสีสันเป็นไงพี่น้องโอ้ยเป็นแต่แซ่บขนาดเลยเห็นบ่นะ คนแก้วขึ้นบ้องก็แดกขึ้นก็ได้ครับนี่ จำคนเหนียวห่อนๆบุยๆเข้าไปโอ้คักขนาด พอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ